สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะกับโค้ชแหม่มจากช่องมีตังประกันภัยค่ะ เชื่อว่ายังมีหลายๆคนที่ทำประกันภัยรถยนต์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่ง สองบวก สาม หรือ สามบวก เมื่อได้รับกรมธรรม์ฉบับจริงมาแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดในหน้ากรมธรรม์กันสักเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการอ่านกรมธรรม์ประกันภัยกันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ในหน้ากรมธรรม์ประกันภัยจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนดังนี้ค่ะ ในส่วนที่หนึ่ง เป็นรายละเอียดของผู้เอาประกันภัย ผู้รับผลประโยชน์ และระยะเวลาในการคุ้มครองนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้เอาประกันภัยปกติจะเป็นเจ้าของรถ หรือผู้ที่ชำระเบี้ย ผู้รับผลประโยชน์ก็คือ ผู้ที่มีสิทธิ์รับค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัย กรณีที่รถยนต์ได้รับความเสียหายหนักอย่างสิ้นเชิง ซึ่งอาจจะเป็นผู้เอาประกันภัย หรือหากเป็นรถที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระค่างวดอยู่ ผู้รับผลประโยชน์ก็จะเป็นบริษัทไฟแนนซ์นั่นเองค่ะ ในส่วนของระยะเวลาเอาประกันภัยก็หมายถึงวันที่ประกันภัยเริ่มคุ้มครองและวันที่สิ้นสุดความคุ้มครองค่ะ ซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ ของวันที่เอาประกันภัยและสิ้นสุดในเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ของวันสิ้นสุดความคุ้มครองที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะ รายละเอียดส่วนที่สองก็คือ รายละเอียดของรถยนต์ที่ทำประกันภัย ซึ่งจะบอกถึงยี่ห้อรถ รุ่นรถ ปีรถ หมายเลขทะเบียน จังหวัด และสิ่งสำคัญก็คือเลขตัวถังที่ห้ามผิดพลาด เพราะบริษัทประกันจะยึดเลขตัวถังเป็นหลักในการให้ความคุ้มครองนั่นเองค่ะ ในส่วนที่สาม ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก บุคคลภายนอกก็คือ ทุกคนที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ของผู้ขับขี่ ซึ่งจะยกเว้นบิดา มารดา สามีภรรยา บุตร และลูกจ้างค่ะ โดยจะระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าหากเกิดความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย อนามัย จะจ่ายให้วงเงินเท่าไหร่ต่อคน และต่อครั้งในวงเงินเท่าไหร่นะคะ และเช่นเดียวกันค่ะ หากเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ก็จะมีระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าจะมีวงเงินความคุ้มครองอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ที่จะรับผิดชอบให้นั่นเองค่ะ รายละเอียดในส่วนที่สี่ คือความคุ้มครองต่อตัวรถคันที่เอาประกัน หรือที่เราเรียกอีกอย่างกันว่า ทุนประกันภัยนั่นเองค่ะ หมายถึงหากเกิดเหตุต้องเคลมประกัน บริษัทประกันภัยจะจ่ายค่าซ่อมให้ตามจริงแต่ไม่เกินทุนประกันภัยค่ะ แต่หากรถยนต์มีความเสียหายเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกิดกรณีรถสูญหายไฟไหม้ บริษัทประกัน ก็จะจ่ายคืนทุนประกันภัยให้กับเจ้าของรถ หรือผู้เอาประกันภัยนั่นเองค่ะ รายละเอียดในส่วนที่ห้า คือความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้าย ซึ่งในช่องนี้จะระบุความคุ้มครองกรณีเกิดความเสียหายต่อชีวิต ร่างกายอนามัยของทุกคนที่อยู่ในรถยนต์ที่เอาประกันนะคะ ในกรมธรรม์จะมีระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าคุ้มครองทั้งหมดกี่ท่านนะคะ โดยมีระบุไว้ว่ากรณีผู้ขับขี่ผู้โดยสารเกิดเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง หรือทุพพลภาพชั่วคราว จะมีวงเงินความคุ้มครองอยู่ที่เท่าไหร่ และหากบาดเจ็บต้องรักษาพยาบาล มีวงเงินค่ารักษาอยู่ที่เท่าไหร่ ทั้งนี้ยังรวมไปถึงการประกันตัวผู้ขับขี่นะคะ หากเกิดเหตุแล้วเป็นฝ่ายผิด คู่กรณีมีการเสียชีวิต เกิดเป็นคดีอาญาขึ้นมานะคะ ก็จะมีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ออกมา เพื่อขึ้นศาลสู้คดีกันต่อไปค่ะ กันบ้างคะ เชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้ว ก็จะสามารถอ่านและเข้าใจกรมธรรม์ประกันภัยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าชื่นชอบสาระประโยชน์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้มีตังประกันภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ